ศิลปะแห่งการใช้ชีวิตที่ทรงคุณค่าและเป็นอิสระ คือการรักษาความเป็นส่วนตัวของตัวเองเอาไว้ได้ เมื่อคุณบอกเรื่องส่วนตัวกับใครสักคน มันจะไม่เป็นเรื่องส่วนตัวอีกต่อไป เรื่องบางเรื่องคุณควรเก็บไว้ส่วนตัว ไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้ เพราะทันทีที่คนอื่นรู้ คุณจะควบคุมมันไม่ได้อีกต่อไป การเก็บบางสิ่งเอาไว้เป็นส่วนตัว มันจะทำให้คุณสามารถควบคุมและรักษาความสงบสุขของตัวเองเอาไว้ได้ มันจะทำให้คุณทรงพลังและมีอิสระในการเล่าเรื่องราวของตัวเอง มันจะทำให้คุณเป็นเจ้าของเรื่องราวของตัวเองได้อย่างเงียบๆ และทำให้คุณมีสิทธิ์โดยสมบูรณ์ในการควบคุมเรื่องราวของตัวเอง การเปิดเผยสิ่งที่เป็นส่วนตัว อาจทำให้คนอื่นใช้ข้อมูลของคุณหาประโยชน์หรือทำร้ายคุณได้ ดังนั้น คุณต้องมีสติและรู้ว่าอะไรควรเปิดเผยและอะไรควรเก็บเอาไว้ เพราะบางครั้ง คนที่คุณไว้ใจอาจทำร้ายคุณโดยไม่ตั้งใจก็ได้ ข้อมูลส่วนตัวจึงเป็นสิ่งที่มีค่าที่คุณควรปกป้อง ปกป้องไม่ให้มันถูกเปิดเผยออกไปสู่สาธารณะ 5 สิ่งที่คุณควรเก็บไว้เป็นส่วนตัวไม่โอ้อวดใครคือ 1. เป้าหมายและความฝันของคุณ การตั้งเป้าหมายในชีวิตคือหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจ ที่จะช่วยให้คุณมีแนวทางที่ชัดเจนและไม่หลงทาง คนที่มีเป้าหมายและความฝันอันล้ำค่าอยู่ในใจ คือคนที่มีหัวใจแห่งความก้าวหน้า การบอกเป้าหมายและความฝันของคุณต่อคนอื่นอาจเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แต่ทางที่ดีที่สุด คุณควรจะเก็บมันเอาไว้จนกว่าคุณจะทำมันได้สำเร็จจะดีกว่า เพราะในตอนที่คุณยังทำมันไม่สำเร็จ คนอื่นอาจจะมองว่าคุณไม่ได้ลงมือทำอย่างจริงจัง หรือมองว่าคุณยังพยายามไม่เต็มที่ คนที่ไม่หวังดีกับคุณอาจทำให้คุณท้อแท้ เป้าหมายและความฝันของคุณอาจโดนกัดกร่อน โดนเยาะเย้ยและเหยียดหยามได้ด้วยคำพูดของคนอื่น มันจะทำให้เกิดรอยแผลในใจ ทำให้ความทะเยอทะยานของคุณถูกทำลายลง ความฝันและเป้าหมายของคุณอาจถูกบดขยี้ด้วยคำพูดของคนอื่น จนทำให้คุณเกิดความลังเลและสงสัยในตัวเอง ถึงแม้ว่าเป้าหมายและความฝันของคุณมันจะยอดเยี่ยมเพียงใด การเก็บมันเอาไว้เป็นส่วนตัว และทำมันอย่างเงียบๆจะดีที่สุด เพราะเมื่อคุณประกาศมันออกไป คนอื่นก็จะเฝ้ามองคุณ พวกเขาจะจับตามองดูว่าเมื่อไหร่คุณจะทำได้ การถูกคนอื่นจับตามอง อาจทำให้คุณรู้สึกอึดอัด กดดันและเครียด เสียงจากคนที่ไม่มั่นใจว่าคุณจะทำได้อาจทำให้คุณไขว้เขว เสียงจากคนที่อิจฉาริษยาคุณอาจขัดขวางคุณโดยไม่รู้ตัว การเก็บเป้าหมายและความฝันเอาไว้เป็นส่วนตัว แล้วมุ่งมั่นทำอย่างเงียบๆ พยายามทำมันไปอย่างเงียบๆ การทำตามเป้าหมายและความฝันอย่างเงียบๆ เมื่อคุณบรรลุเป้าหมายและความฝันแล้ว ความสำเร็จของคุณมันจะประกาศตัวมันเอง มันจะแสดงตัวตนของมันให้คนอื่นได้รู้เอง จงเดินตามเส้นทางสู่การบรรลุเป้าหมาย และความฝันของคุณอย่างเงียบๆ และเก็บมันเอาไว้เป็นส่วนตัว แล้วคุณจะมีอิสระและมีอำนาจในการควบคุมชีวิตและความฝันของตัวเอง 2. ความสำเร็จของคุณ การประกาศความสำเร็จอาจส่งผลลบตามมาอย่างที่คุณไม่ได้ตั้งใจ แม้ว่าความสำเร็จจะเป็นสิ่งที่ดี แต่การพูดถึงความสำเร็จของตัวเองโดยที่คนอื่นไม่ได้ร้องขอ อาจนำไปสู่สิ่งที่คุณไม่คาดฝันก็ได้ เพราะคนเราต่างมีประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกัน บางคนอาจบอบช้ำจากความล้มเหลวจนกลายเป็นแผลในใจ และบางครั้ง การแบ่งปันวิธีการที่ทำให้ประสบความสำเร็จของคุณ เมื่อคนอื่นนำไปทำตามกลับไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่หวัง พวกเขาก็มีโอกาสที่จะกล่าวโทษคุณมากกว่ากล่าวโทษตัวเอง จงฉลองความสำเร็จของคุณอย่างเงียบๆ และเก็บมันเอาไว้เป็นส่วนตัว ปล่อยให้มันเบ่งบานอยู่ภายในใจและความรู้สึกของคุณ เพื่อให้มันเป็นแรงบันดาลใจให้คุณก้าวต่อไป ก้าวต่อไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ 3. ปัญหาภายในครอบครัวของคุณ ครอบครัวคือที่หลบภัยที่ปลอดภัยที่สุด มันเป็นแหล่งความรักแบบไม่มีเงื่อนไข บางครั้งความขัดแย้งและความเข้าใจผิด มันก็อาจเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเปิดเผยปัญหาในครอบครัวให้คนอื่นรู้คือความเสี่ยง เสี่ยงที่จะทำลายความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัว การเล่าปัญหาครอบครัวของตัวเองให้คนใกล้ตัวหรือคนสนิทฟัง ก็เหมือนการเชิญคนอื่นเข้ามาในชีวิตส่วนตัวของคุณ เมื่อมันถูกลุกล้ำเข้ามาแล้ว มันก็ยากที่จะเรียกคืนกลับมาได้ บางครั้งมันอาจเกิดความเสียหายจนแก้ไขอะไรไม่ได้เลย เรื่องราวที่คุณพูดออกไปอาจถูกใส่สีตีไข่อย่างสนุกสนาน หรืออาจถูกพูดถึงโดยไม่ตั้งใจและไม่รู้ตัว แต่มันก็ทำให้คนในครอบครัวของคุณเหมือนถูกทรยศ ทำให้รากฐานของครอบครัวต้องสั่นคลอน ตกอยู่ในวังวนความขมขื่น ยากที่การปลองดองจะเกิดขึ้น ดังนั้น เมื่อไหร่ที่ครอบครัวคุณมีปัญหา ความในอย่าให้ออกและความนอกอย่าให้เข้ามา คุณควรหาวิธีการที่สร้างสรรค์ พูดคุยกันด้วยความไว้วางใจ ให้พื้นที่ในการเยียวยาและเปิดใจคุยกัน คุณต้องปกป้องครอบครัวของคุณจากการรุกราน ต้องรักษาความรักและความผูกพันอันลึกซึ้งที่มีต่อกันเอาไว้ให้ดี เรื่องในครอบครัวของคุณ คนในครอบครัวก็ต้องช่วยกันจัดการเอง ความไว้วางใจจะทำให้เกิดความเข้าใจ การไตร่ตรองด้วยสติ การพิจารณาอย่างลึกซึ้ง ความรัก ความเมตตาและความจริงใจที่มีต่อกันเท่านั้น ที่จะสร้างความสัมพันธ์อันดีของคนในครอบครัวได้ การเก็บความเป็นส่วนตัวของครอบครัวคุณเอาไว้ มันจะทำให้ครอบครัวของคุณอยู่อย่างสงบสันติอย่างแท้จริงได้ 4. ฐานะทางการเงินของคุณ เรื่องของเงินมันมีความอ่อนไหว และมันก็เป็นเรื่องที่ควรเก็บไว้เป็นส่วนตัวอย่างยิ่ง เพราะมันมีความเกี่ยวพันกับความสำเร็จและความล้มเหลว แม้คุณจะรู้ว่ามูลค่าที่แท้จริงของคนเราไม่ได้วัดจากฐานะทางการเงิน แต่การเปิดเผยฐานะทางการเงินของตัวเอง ก็อาจทำให้ความรู้สึกของคนอื่นที่มีต่อคุณเปลี่ยนไปได้ หากคุณบอกกับคนอื่นว่า คุณมีเงินมาก หาเงินเก่งและมีรายได้สูง มันจะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของคุณ คุณค่าของคุณจะถูกตีความด้วยความมั่งคั่ง ผู้คนจะเข้ามาหาคุณด้วยฐานะทางการเงินของคุณ ไม่ใช่ด้วยนิสัยหรือตัวตนที่แท้จริงของคุณ เพราะเงินมันมีพลังบางอย่างที่สามารถทำให้ความสัมพันธ์เปลี่ยนไปได้ คนมีเงินกับคนไม่มีเงิน จะถูกคนอื่นปฏิบัติต่างกัน ความมั่งคั่งมันจะถูกตีความ มันจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต หากคุณรวย มันก็จะมีคนเข้าหา เข้ามาขอความช่วยเหลือ เข้ามาขอยืมเงิน และองค์กรต่างๆก็จะมาขอให้บริจาคเงิน มันอาจทำให้คุณกดดันและเครียดเมื่อต้องปฏิเสธก็ได้ หากคุณจนและมีหนี้สิน ผู้คนจะตีตัวออกห่าง คุณจะโดนดูถูก คนที่ไม่มีเงิน อาจรู้สึกไร้ศักดิ์ศรีและสูญเสียความเท่าเทียมในการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น เมื่อคนในสังคมให้ความสำคัญกับเงินมากกว่านิสัยที่แท้จริง จะทำให้ตัวตนที่แท้จริงถูกบิดเบือน ดังนั้นไม่ว่าคุณจะมีเงินมากหรือน้อย คุณควรฝึกฝนตัวเองให้อยู่แบบเงียบๆกับฐานะทางการเงินของคุณ คุณควรเก็บมันเอาไว้เป็นเรื่องส่วนตัวไม่บอกใคร การปกปิดฐานะทางการเงินของตัวเองไว้ มันจะทำให้คุณได้รู้จักและสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นจากตัวตนที่แท้จริง 5. การทำความดีและการช่วยเหลือคนอื่น เป็นสิ่งที่คุณควรเก็บเอาไว้ส่วนตัวไม่โอ้อวดใคร เพราะความสุขแท้จริงที่คุณจะได้รับ มันไม่ได้เกิดจากการโอ้อวดใคร แต่มันเกิดจากข้างในจิตใจของคุณเอง ความเป็นส่วนตัวคือกุญแจไขไปสู่ความเป็นอิสระ และการสร้างเส้นทางของตัวเอง มันจะนำพาชีวิตคุณไปสู่เป้าหมายได้ด้วยตัวเอง คุณจะไม่ถูกครอบงำด้วยความคิดเห็นของคนอื่น ความเป็นส่วนตัวจะทำให้คุณไล่ตามความฝันโดยไม่มีข้อผูกมัด ความเป็นส่วนตัวมันจะลดความกดดันและความเครียด ลดความคิดเห็นที่เป็นพิษและการนินทาลับหลังได้ การเก็บเรื่องส่วนตัวเอาไว้ จะเป็นหลุมหลบภัยที่สุขสงบอยู่เหนือความวุ่นวาย การเก็บเรื่องส่วนตัวเอาไว้ มันจะสร้างความสุขโดยปราศจากการปรุงแต่ง มันจะปกป้องคุณจากการโจมตีจากคนอื่นที่ไม่หวังดี การรักษาชีวิตส่วนตัว มันจะทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่น เพราะมันจะทำให้คุณเดินบนเส้นทางชีวิตของตัวเองด้วยความมั่นใจ ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยครับ